นี่เลยค่ะ ซีเรียลผลไม้อบแห้งผสมโยเกิร์ตกรอบค่ะทุกคน ราคาเท่าไหร่เอ่ย ราคา 79 บาทค่ะทุกคน คือแบบสีชมพูมา แล้วก็แบบสีม่วงมา เฮ้ย แล้วมันแตกต่างกันยังไง แต่อ่ะ เปิดให้ดูนะ หุยทุกคน ขอชิมเล่นๆอันหนึ่งได้ไหม ซอสสตรอเบอรี่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะชิมนะคะ ตรงที่เป็น ลูกเกด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบเจอกับบูมบีมนักเขียนนามปากกา Peakfan Writer ในช่วงนักเขียนพาชิมกันอีกแล้วนะคะ และสิ่งที่บูมบีมจะมาพาชิมในวันนี้ก็คือ นี่เลยค่ะ ซีเรียลผลไม้อบแห้งผสมโยเกิร์ตกรอบค่ะทุกคน นี่เลยทุกคนก็จะมาเป็นกระปุกแบบนี้ใหญ่ ๆ เลยนะ ราคาเท่าไหร่เอ่ย ราคา 79 บาทค่ะทุกคน กระปุกละ 79 บาทนะคะ ที่บุมบิมซื้อมานะคะ ก็จะเป็นขนาด 500 กรัมนะคะ ทุกคนคือหนักมาก ถืออยู่คือหนักมากแล้วทุกคนฟังเสียง เฮ้ย แลดูจะน่ากินแล้วดูแบบว่า นี่ทุกคนดูกระป๋อง ดูดิ คือน่ากินมาก ต้องเมาส์ก่อนทุกคน ก่อนหน้านี้นะ คือว่าเราอะเคยรีวิวซีเรียลผลไม้อบกรอบอะมาแล้ว ตามไปดูได้นะ เราอะซื้อมาข้างในอะเขาจะเป็นเหมือนเป็นข้าวโอ๊ต แล้วก็มีผลไม้อบกรอบอยู่ข้างในนั้น แล้วเราอะก็เหมือนกับว่านำอันเนี้ยมากินกับนม แล้วก็แบบมันเลิศมาก มันอร่อย แล้วมันก็มีประโยชน์ แล้วเราก็เลยติดใจ แล้วทีเนี้ยต้นเหตุที่เราซื้อเนี้ยมาอีกนะ ขอใช้คำว่ามาอีก เพราะว่าตอนนั้นก็เป็นกระปุกแบบนี้แหละ แต่ว่าที่ไม่เหมือนกันก็คือในเนี้ยผสมโยเกิร์ตกรอบด้วยทุกคน คือเราอะอยากกินโยเกิร์ตอบกรอบ แล้วเราอะก็เห็นว่าเขาก็จะมีโยเกิร์ตอบกรอบอะขายแบบเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงเงี้ย มีความแบบอยากกินจังเลย แต่ใดๆเลย ก็ไม่ได้อยากกินแบบเยอะขนาดนั้นอะอยากลองชิมว่าเป็นยังไง แล้วทีเนี้ยเราก็มาเจอเนี่ยที่เราเคยซื้อ แต่มันไม่ใช่แค่ซีเรียลแล้วก็ผลไม้อบกรอบเหมือนเดิมแล้ว แต่มันมีโยเกิร์ตอบกรอบผสมอยู่ด้วย แล้วก็เลยแบบเฮ้ยงั้นเราซื้อแบบนี้มาไม่ดีกว่าเหรอ เพราะก็ได้กินหลายอย่างด้วยเงี้ยได้กินโยเกิร์ตด้วยได้กินซีเรียลด้วยได้กิน ผลไม้อบแห้งข้างในนี้ด้วยเงี้ยแต่ส่วนมากอะที่เราเคยเปิดเมื่อกระปุกก่อนหน้านี้นะเขาอะก็จะเป็นเหมือนเป็นข้าวโอ๊ตเป็นอาหารเช้าอะทุกคน เป็นอาหารเช้าที่มีประโยชน์อะแล้วก็แบบราคากรุบกริบ79 บาทแล้วแบบกระปุกใหญ่มากเราแบบติดใจครั้งนี้เราก็เลยไปซื้อแบบนี้มาที่มันมีโยเกิร์ตอบกรอบอยู่ด้วยค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาชิมนะคะว่าจะเป็นยังไงรสชาติดีไหมนะแต่ที่ทุกคนเห็นดู เห็นไหม ว่าเราอะซื้อแบบสีชมพูมาแล้วก็แบบสีม่วงมาเฮ้ยแล้วมันแตกต่างกันยังไงแตกต่างกันอยากรู้ใช่ปะคือว่าเนี่ยทุกคน สำหรับ กระปุกม่วงเนี่ยเขาเขียนว่า Mix Fruit Oat Milk นะคะก็จะเป็นเหมือนกับว่า เป็นโยเกิร์ตอบกรอบที่ผสมกับข้าวโอ๊ตแล้วก็ผสมกับผลไม้อบแห้งประมาณนั้นสำหรับกระปุกนี้นะส่วนกระปุกนี้เขาก็จะเป็นแบบโยเกิร์ต nut baked oat milk นะคะก็จะแบบเป็นโยเกิร์ตอบแห้งแล้วก็ผสมแบบว่า ถั่วพวกถั่วแล้วก็พวกธัญพืชด้วยแล้วก็ผสมแบบว่าข้าวโอ๊ตมีข้าวโอ๊ตแล้วก็มีผลไม้อบแห้งด้วยเฮ้ยมีแบบคือเป็น2สูตรแล้วก็เลยแบบซื้อมาทั้ง2สูตรเลยค่ะเพราะว่าชอบอยู่แล้ว ซื้อมาครั้งที่แล้วคือประทับใจ ครั้งที่แล้วประทับใจครั้งนี้แบบโอเคมารีวิวอีกรอบหนึ่งที่มีโยเกิร์ตอบกรอบด้วยก็จะมาชิมโยเกิร์ตอบกรอบด้วยว่าจะเป็นยังไงในวันนี้นะคะ แล้วก็สำหรับ ผลิตภัณฑ์เนี้ยนะคือเขาอาจจะมีวันผลิตเขียนเอาไว้นะคะทุกคน ว่าเขาผลิตเมื่อไหร่และเรา คือนับไปอีก12เดือนคือ1ปีเลยก็คือวันหมดอายุนะคะทุกคนบางคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยซื้อมาแล้วแบบเฮ้ยเขาหมดอายุแล้ว มือคือมันผ่านวันนั้นมาแล้วเงี้ยไม่ใช่นะทุกคนอันนั้นคือวันผลิตนะ เราก็นับต่อไปอีก12เดือนเองนะคะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะ ทุกคนไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่าว่าจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวไปชิมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กระปุกชมพูกันก่อนเลยนะคะ นี่เปิดออกมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนก็ หนาแน่นมาเลยนะคะเราก็จะต้องมาแกะตรงนี้อีกทีนึงนะ เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นวิธีชงนะคะทุกคนแบบว่า ตักใส่ถ้วยแล้วก็เติมน้ำร้อนนะ แล้วก็ กินได้เลยหรือว่าสำหรับเราอะเราชอบแบบเอาใส่แบบนมปกติเลยอะก็ได้นะทุกคนแล้วแต่ชอบอะ อ่ะเปิดให้ดูนะ ชึบ อุ้ยทุกคน ทุกคนดูนี่ ทุกคนดู โอ้โห ก็คือเต็มกระปุกเลยนะ เนี่ยดู เนี่ยเท่านี้เลยอะ ประทับใจเหมือนครั้งที่แล้วที่ซื้อเลยทุกคน ดูดิ เฮ้ย ดูดิ ดูดิ โอ้ แล้วเราแอบเห็นโยเกิร์ต ขอใช้ช้อน ตักดู เขาก็จะมีแบบข้าวโอ๊ตอะไรอย่างงี้ใช่ปะ เนี่ย แล้วก็มีธัญพืช มีถั่วต่างๆ เดี๋ยวเราจะเทใส่ถ้วยให้ดูนะ แต่เดี๋ยวก่อน เนี่ย แล้วก็มีโยเกิร์ตอบกรอบทุกคน เฮ้ย โอ้ยหอม หอมด้วย เฮ้ย น่ากินอ่ะ เท่าที่เราเคยซื้อรอบก่อนนะ ก็คือเขาก็จะมีแบบว่าผลไม้อบแห้งใดๆเลย คือแบบว่า มีจนถึงแบบข้างล่างนี่เลยอ่ะ เขาไม่ได้แบบว่ามีแค่ด้านบนอ่ะทุกคน อ่ะ กระปุกนี้ไปละ เปิดอีกอันหนึ่ง สีม่วง นี่ ปิดไว้เหมือนกันนะทุกคน ตอนแกะต้องแบบ ค่อยๆแกะนะทุกคน <laughs> เรียบร้อย โอ้ยทุกคนหอมเหมือนกันเลย แต่ทุกคนดูกระปุกนี้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ดูดิ เฮ้ย ที่เห็นได้ชัดเลยนะ มีพุทรา แล้วก็มีโยเกิร์ต เหมือนจะเยอะกว่าอันนี้ เนี่ย พุทราอบแห้งอ่ะทุกคน เนี่ย เนี่ยมีโยเกิร์ตอบแห้ง เนี่ยแค่ข้างหน้าก็หลายชิ้นแล้วนะเนี่ย แล้วก็มีพุทรา พวกพุทรา แล้วก็ มีข้าวโอ๊ต มีซีเรียล แล้วก็มีผลไม้อบแห้ง แต่ว่าอันเนี้ยมีพวกผลไม้อบแห้ง มีลูกเกด เน้นไปทางลูกเกด แล้วก็เน้นไปทางแบบว่า เม็ดฟักทองอะไรอย่างนี้ เอ้ย เป็นสองสูตรที่ไม่เหมือนกันเลย โอ้ my god น่ากินนะ อ่ะ นี่ข้างใต้ก็มี โอ้นี่เราพยายามค้นเอาแบบ ข้างใต้ออกมานะว่าแบบ ลง ลึกๆไปมันจะมีไหมอย่างเงี้ย พยายามแบบค้นให้เพื่อนๆดู แต่ปกติมันก็มีเป็นปกตินะ แต่ว่าอีโยเกิร์ตเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้มากสำหรับแบบแต่ละกระปุกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเอาจริงแค่ซื้อแบบมากินแบบห่อเล็กๆก็แพงแล้วนะ โยเกิร์ตอบกรอบอะ ขอชิมเล่นๆอันหนึ่งได้ไหม ซอสสตรอเบอรี่นะทุกคน นี่อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ อร่อยอ่ะ โยเกิร์ตอบกรอบอร่อยอ่ะ เดี๋ยวไปใส่นมกินดีกว่าทุกคน นี่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะผสมกันไปเลยนะ นี่สำหรับกระปุกม่วงนะ นี่ ก็จะมีโยเกิร์ตอบแห้งแล้วก็มีพวก ข้าวโอ๊ตผลไม้อบแห้งนะ น่ากินมากดูดิ แล้วดูในกระปุกดิ ยังเหลืออีกแบบ ดูดิ น่ากินมากอ่ะ ดูดิ โอ้โห น่ากินมาก น่ากินมาก อ่ะ กระปุกนี้ผ่านไป เอาสีชมพูมาใส่บ้าง นี่ก็จะแบบเน้น มีแอลมอนด์มีถั่วด้วย กระปุกสีชมพูนะ โอเค มีอันเนี้ย มีกล้วยอ่ะ ทุกคนดูดิ อุ้ย แล้วดู ข้าวโอ๊ตซีเรียลเนี่ย เม็ดฟักทองแบบ อุ้ย น่ากินอ่ะทุกคนดูดิ ต่อไปใส่นม ใช้นมกล่องเลย นมกล่องแบบแช่เย็นเลยนะ โอ้ย เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเทแบบนี้เลย นี่ทุกคน ใส่ไปเลยจ้า น่ากินมาก ดูดิ โอเค เนี่ยทุกคน น่ากินมาก ดูดิ โอ้ my god น่ากินมาก น่ากินมาก เนี่ยโยเกิร์ตอบกรอบ ดูดิ ข้าวโอ๊ต ถ้าใครที่แบบว่าชอบให้มันนุ่มๆนะ ก็ทิ้งไว้ก่อนสักพักค่อยกิน แต่เราชอบกินแบบนี้แหละ เราชอบให้ตัวเองได้เคี้ยวอ่ะทุกคนมันสนุกดี <laughs> อร่อยแล้วก็แบบเคี้ยวเพลินอะไรเงี้ย อ่ะทุกคนไปชิมกัน นี่นะทุกคน นี่ ที่เราให้ดูเมื่อกี้ น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะชิมนะคะ ตรงที่เป็นลูกเกดโอเคเลยค่ะทุกคน เขามีความเหมือนที่เราเคยรีวิวไปแล้ว กระปุกนั้นเลย รสชาติคือเหมือนกันเลย ข้าวโอ๊ตแล้วก็ซีเรียลผลไม้อบกรอบประมาณนั้นเลย ดีชอบประทับใจเดี๋ยวเราจะชิมโยเกิร์ตตอนที่ใส่นมแล้ว เนี่ย นี่นะ นี่ โยเกิร์ตตอนที่ใส่กับนมแล้ว โยเกิร์ตยังกรอบอยู่เลยทุกคน เฮ้ยเป็นอาหารเช้าที่ดีอ่ะ เดี๋ยวโยเกิร์ตอบกรอบอ่ะ กินเล่นอร่อย ตอนที่หยิบกินเมื่อกี้อร่อย อันตอนนี้ก็อร่อย แต่ว่าตอนที่หยิบกินมันกรุบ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  อันนี้คือแบบว่ามันโดนนมไปแล้วไง แต่ก็ยังกรอบอยู่ นี่ทุกคน น่ากินปะน่ากินปะ ดูดิ เขาไม่ได้มีแต่แบบข้าวโอ๊ตไปเลยอะ เขายังมีแบบธัญพืชต่างๆนานา ผลไม้อบแห้งนั่นนู่นนี่ดูดิ โอ้ยน่ากิน เฮ้ย เลิศอะ ใครที่ไม่มีเวลาทานข้าวเช้าอ่ะทุกคน ถือไปกิน เลิศมาก บอกเลย ก็ประทับใจอะ ราคาไม่แพงมากด้วยอะ ดูดิกินได้กี่เช้าอะ เราต้องบอกก่อนนะว่าเราไม่มีสปอนเซอร์นะทุกคน ซื้อเองกินเองรีวิวเองนะ แต่ว่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราแปะพิกัดลิงก์ร้านเอาไว้ให้นะทุกคนตามซื้อกันได้มีหลายสูตรนะ ไม่มีเหมือนกับว่ามีสีชมพูอ่อนอีกอะแต่ว่าอันนั้นเหมือนจะ ไม่มีโยเกิร์ต เราอยากกินโยเกิร์ตกรอบไง เราก็เลยซื้อ2สูตรนี้มา เลิศนะเนี่ย ก็สำหรับคลิปรีวิวนะคะ ซีเรียลผลไม้อบแห้งผสมโยเกิร์ตอบกรอบนะคะทุกคนก็มีประมาณเท่านี้นะคะทุกคนเราก็มาลองชิมให้ทุกคนดูแล้วก็ลองแกะให้ทุกคนดูแล้วนะว่าข้างในเป็นยังไงนะคะทุกคนก็ มีประมาณเท่านี้ เหตุหลักเลยคืออยากกินโยเกิร์ตแล้วก็ เคยซื้อแบบปกติมาแล้วอย่างเงี้ยแล้วมันอร่อย ก็เลยตามเพิ่มแล้วก็ประทับใจเหมือนเดิมแล้วก็ราคาดีเหมือนเดิมถือว่าผ่านมากสำหรับคลิปนี้ค่ะมีความสุขมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปช่องของบูมบีมนะคะแล้วชอบคลิปของบูมบีมนะคะฝากทุกคนนะคะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบูมบีมด้วยนะคะแล้วก็ใครนะคะที่อยากแนะนำให้บูมบีมหาอะไรมารีวิวนะคะก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะบูมบีมก็จะไปอ่านแล้วก็จะไปเลือกนะคะว่าเราอยากซื้ออะไรมารีวิวอีกนะคะก็เดี๋ยวเรามาชิมกันใหม่แบบนี้นะคะทุกคนวันนี้คือประทับใจมากชอบมาก ก็ไปตามซื้อกันได้นะคะถ้าใครแบบอยากลองนะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะบูมบีมก็ขอพอเอาไว้เท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนมาลุ้นกันว่าคลิปต่อๆไปบูมบีมจะหาอะไรมารีวิวอีกหรือว่าช่องของบูมบีมจะทำคอนเทนต์อะไรอีกก็มาเจอกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย